เทสคันตกกุ้งนะครับคันเล็กๆน่าจะ5 ฟุต ครับคันอ่อนมากแล้วผมจะใช้ตะกั่วเม็ดเล็กๆนะครับ ตะกั่วเม็ดเล็กน้อยกว่านิ้วปลายนิ้วก้อยนะครับเนี่ยครับตัวเหยื่อครับ ครับคือลักษณะสายแบบนี้นะครับน้ำมันจะเบาเราใช้ตะกั่วเม็ดเล็กๆมันจะพิ้วครับลองครับ ถือคันจะวัดยากนิดหนึ่งเพราะคันมันอ่อนผมก็เลยจะ ตั้งคันไว้นะครับเพื่อดู คันไม่ต้องให้มันโน้มมากนะครับแค่ปลายมันวิ่งอ่ะพอสวนได้แล้วครับ ไปแล้วครับ ไม่ผิด เอาใหม่นะครับ ดูอีกดูอีก จุ่มๆนิดหนึ่งพอครับจะมีใหญ่ๆ นะครับ เนี่ยข้อดีของคันอ่อนนะครับมันจะผิวปลาจะกินไวกินง่ายไม่เกี่ยวกับปลากินไวนะครับมันจะกินง่ายดึงง่ายครับ ส่วนปลากินไวขึ้นอยู่กับเหยื่อครับ ขี้โม้นิดๆครับ ครับดูกันอีกนะครับ ดูจากปลายคันมันจะอ่อนมันจะส่งเหยื่อง่ายครับปลาคาบจะไม่ระแวง ครับ นี่นะครับ ไปแล้ววัดอยู่ครับนี่ครับคือ คันเขาจะเล็กๆคือเล่นก็สนุกผิวอีกแบบหนึ่งนะครับ คันหนึ่งก็100 กว่าบาทครับ action เขาแบบจะโอเคสำหรับตะกั่วเม็ดเล็กๆครับเขาจะดึงง่ายแล้วสังเกตได้ง่ายนะครับ ปลาผมก็อยู่ในนั่นอยู่นะครับวันนี้คือ เบรกมาถ่ายคลิปเฉยๆนี่ได้ก็ได้ตัวสวยๆหลายตัวอยู่ครับในถังนู้นค่อยทยอยขึ้นเอาไปครับ ฝายนี้ตกสนุกตอนเวลาน้ำเบานะครับ เดี๋ยวดูอีกนะครับจะเข้าอีกไหมลองดูอีกนะครับ พอดีผมใช้โทรศัพท์ถ่ายก็มันถ่ายได้ไม่นาน 2-3 นาทีก็หมดแล้วครับ ดูอีกนะครับนี่ คันไม่ได้ช่วยให้ปลากินไวนะครับ คันช่วยให้ปลามันดึงง่าย มันลักษณะมันจะคาบเหยื่อแล้วมันจะส่งเหยื่อ ครับ ส่วนตะกั่วที่ผมใช้เล็กๆก็คือมันจะพิ้วไปนะครับ ฝายนี้แถวบ้านครับตกชิวๆสบายๆครับแต่น้ำมันเบาแล้วครับ น้ำมันเริ่มเบาแล้วครับรอฝนมาอีกชุดครับถึงจะมีปลา ครับเล่นแล้วนะครับพุดพุดพุด นะครับ ไปแล้ววัดไม่อยู่ เอาอีกเอาอีกดูกันยาวๆจนจบคลิปนะครับนิดนึง นิดนึง ผมจะทำแบบรวดเร็วเลยนะครับ แบบรวดเร็วเลย อันนี้จะโยนใกล้นิดนึงแต่ไม่รู้จะเข้าไหมนะครับโยนใกล้นิด ตัวนี้เป็นเหยื่อล่อนะครับเหยื่อล่อนะครับเขียวๆนี่เป็นเหยื่อล่อเป็นโครงไก่สดนะครับ อายุการใช้งานเขาจะแค่ใช้วันต่อวันเท่านั้นนะครับอย่าไปหมักนะครับ มีนะบางท่านแนะนำมาให้เป็น โครงไก่เผาสักหน่อยนะครับให้มันแตกมันผมว่าโอเคนะครับแต่ผมยังไม่เคยลองเลย ผมใช้แต่สดๆถ้า ใช้โครงไก่เผาน่าจะโอเคครับ ถ้าไม่ได้ตำแหน่งของมันที่มันเข้าประจำเอาแล้วครับเรียบร้อยนี่ครับ สนุกมากเล่นคันอ่อนๆนะครับปลาก็ สวยเหยื่อง่ายลากง่ายดีกว่าเราถือคันแข็งๆแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นสำหรับฝายน้ำแรงๆนะครับคันอ่อนเนี่ยคือจะตกปลายากเอาครับเดี๋ยวชมกันอีกคลิปนะครับไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณที่ติดตามครับ หนุ่มชะโดป๊อกครับ